ครับ ก็สวัสดี FC บ่าวใต้ทุกคนนะครับผม เนี่ยครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับผม ก็จะพา FC มาขับรถชมวิวครับ ตอนเย็นครับ บรรยากาศอิสานบ้านเฮานะครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ ตอนนี้กำลังจะไถนานะครับ เริ่มจะหว่านข้าวแล้วครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะครับ เผื่อมี FC บางท่านที่ว่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ พอได้เห็นบรรยากาศอิสานบ้านนาก็สุขใจไปนะครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศอิสานบ้านนาครับผม เป็นทางเกวียนนะครับ เนี่ยครับ ทางหินคลุกธรรมดานะครับผม เดี๋ยวพาขับเลาะไปเรื่อยๆครับ ขับช้าๆนะครับ เนี่ยครับ ขับไปครับผม ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ อยู่บ้านนะครับ อีสานนะครับ อีสานใต้นะครับผม นะครับ บรรยากาศก็ช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มตกลงมานะครับ ก็ทำให้เขียวนะครับ นะครับ มีนกกระปูดครับผมนะครับ นะครับ นะครับ นกกระปูดนะครับ นะครับ บินเข้าไปครับ น่าจะเข้าไปทำรังนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นมันในปากก็น่าจะมีพวกฟางนะครับ เห็นมันจิกฟางไปนะครับ น่าจะทำรังครับตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นกกระปูดนะครับ เยอะนะครับ ไม่ค่อยมีใครกินนะครับ ก็ไปเลยครับ ไปต่อนะครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศ พา FC บ่าวใต้ขับเลาะไปนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาเลาะไปดูเรื่อยๆนะครับผม เลาะดูบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ลมเย็นสบายครับผม อยู่บ้านนะครับ ก็ได้มีโอกาสกลับมาบ้านครับ ก็เลยพา FC มาดูบรรยากาศบ้านๆนะครับ บ้านนอก ท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะครับ เผื่อ FC ไหนคิดถึงบ้านนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผม เนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็ขับรถเล่นไปนะครับ เนี่ยครับ นกเขาชวาไปแล้วครับ เยอะนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม ดีกว่าเมืองกรุงนะครับ หนีโควิดมาอยู่บ้านนะครับ นะครับ นกกระยางนะครับ ไปแล้วครับ ครับ สามตัวนะครับผม โอ้ เต็มเลยครับ นกกระยางนะครับ ไปแล้วครับ นะครับ บินไปแล้วครับ สามตัวนะครับ นี่ครับ น่าจะลงมากินปลาที่สระนี้นะครับผม นะครับ อยู่ไกลมันก็มีครับ นะครับ บินครับ นกกระยางขาวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะลงมากินปลานี่นะครับผม นะครับ ห้ามตกเบ็ดปรับ 5,000 นะครับผม นี่ครับ สระแถวนี้ครับ ห้ามตกนะครับผม เป็นสระของมีเจ้าของนะครับผม ขับไปเรื่อยครับ ดูบรรยากาศครับ นกกระปูดตัวหนึ่งครับ นะครับ ซ้ายมือผมนะครับ นะครับ นะครับ นกกระปูดนะครับ ตอนเย็นถ้าว่าเย็นๆอย่างเงี้ยครับ นกกระปูดจะลงมาหากินเหยื่อนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะจอดให้ดูนะครับ นะครับ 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 ลงมานะครับ นะครับ นะครับ เดินๆครับ ไม่ได้กลัวคนนะครับผม นะครับ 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 เดินครับ นกกระปูดนะครับ เดินครับ ตัวดำนะครับ ครับไปครับผมจะไล่มันไล่ดูครับนะครับไปครับเดินขึ้นแล้วเดินขึ้นแล้ว นะครับเดินขึ้นแล้ว น่าจะนอนต้นนี้ครับนกกระปูดนะครับเดินขึ้นไปแล้วไม่บินครับ นะครับบรรยากาศยามเย็นครับ แดดร่มลมตกก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับอีสานบ้านเราครับ ก็ถ้าใครคิดถึงบ้านก็กลับมาบ้านบ้างนะผม นะครับเหมือนบ่าวลาวใต้ครับก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วก็กลับมาบ้านครับประมาณ 2-3 เดือนก็กลับมาบ้านครั้งหนึ่งครับแล้วแต่ว่าผมจะ กลับมาไหมนะครับนี่ครับ มาบ้านมาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับยิงนกตกปลาครับตามภาษาผมนะผม ตามภาษาบ่าวลาวใต้นะครับนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทางบ้านผมนะครับก็กำลังจะไถหว่านข้าวแล้วนะครับ เริ่มทำการไถแล้วนะครับนี่ครับ ถ้าฝนมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะได้หว่านนะครับประมาณพฤษภามิถุนายนนี่ก็เริ่มหว่านข้าวแล้วครับ เนี่ยครับถ้าบ่าวลาวใต้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะ มาใส่เบ็ดให้ FC ได้ดูแล้วครับใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับเนี่ยครับ จะหว่านข้าวแล้วครับ เลาะดูบรรยากาศนะครับ แถวนี้ยังสมบูรณ์นะครับผมบ้านผมก็ยัง มีนกมีอะไรดูครับดูครับเหยี่ยวครับเหยี่ยวแดงครับครับไปครับไปครับ ครับครับครับ ครับเหยี่ยวครับไปครับ เหยี่ยวก็เยอะนะครับเหยี่ยวแดง ขับไปเรื่อยครับ หรือว่า FC ท่านไหนที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็น FC บ่าวใต้ที่ว่า ชอบในการล่านะครับก็ทักมานะครับ FC ครับทักมาหาผมนะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านครับ ถ้าอยากล่านกเป็ดหรือว่ายิงนกเขานกอะไรนกกระยางขาวนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าช่วง 4-5 วันนี้ผมอยู่บ้านนะครับผมว่างๆนะครับก็ ไม่มี อะไรทำก็เดี๋ยวมาหาบ่าวลาวใต้ได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปล่านะครับเนี่ยครับ แถวนี้ยังนกเยอะนะผมนกยังเหลือเยอะ ไม่ค่อยมีใครยิงเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ก็ถ้าใครอยู่ในโซนอีสานใต้หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดสุรินทร์ครับก็มาหาได้นะครับนี่ครับ จังหวัดใกล้เคียงของบ่าวลาวใต้นะครับมาได้ครับมาเล่นได้นะครับ นะครับ นกแต่แต่ครับนะครับ นกยังเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะลองไปต่อนกคุ้มอืดให้ดูนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับถ้าว่ามาบ้านผมนะครับนกคุ้มอืดยังเหลือเยอะนะครับเพราะว่า มี FC บางคนบอกว่า จังหวัด ที่ FC อยู่นะอุบลนะครับยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบ้านผมนี่เยอะนะครับ เนี่ยครับจะมีนกเขาบินไปครับนะครับนกเขา น่าจะนอนแถวนี้ครับนกเยอะนะครับ มาได้นะครับมาเล่นกับผมได้นะครับ FC บ่าวลาวใต้ที่ว่ามีปืนลูกกรดนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการล่าอยากตกปลาหรือว่าอะไรก็มาได้ครับ นะครับนกเขานะครับนกเขาไฟนะครับ เนี่ยครับแถวนี้ก็จะพาปลูกถั่วพร้ากันนะครับปลูกถั่วพร้าปลูกปอเทืองนะครับเพราะว่ามันมีราคานะครับผม ถั่วพร้าโลละ12 บาทนะครับส่วนที่คลิปที่แล้วที่ผมลงให้ FC ดูนะครับ ถ้าใครเป็น FC บ่าวใต้ก็สามารถมาเอาได้นะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่นาผมนะครับเดี๋ยว อีกประมาณสักเดือนหนึ่งครับค่อยมาเอานะครับ เอาไปปลูกนะครับผม FC บ่าวลาวใต้นะครับ บ่าวลาวใต้ไม่ได้หวงนะครับผมมาเอาเลยนะครับเนี่ยครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ปอเทืองนะครับ ปอเทืองกำลังสุกนะครับผมเนี่ยครับดอกเหลืองๆครับปอเทืองนี่คือปอเทือง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วพร้านะครับ ครับเหยี่ยวแดงครับไกลๆนะครับไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นไหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมมองเห็นนะครับ ไม่ใช่เหยี่ยวแดงครับน่าจะเป็นเหยี่ยวนกเขานะครับนะครับ ครับบินอยู่นะครับ บรรยากาศอิสานบ้านทุ่งนะครับ สายล่าที่ชื่นชอบก็ แวะเวียนมาหาผมได้นะครับ ติดต่อกันไว้นะครับผม นะครับ ขับรถไปเรื่อยนะครับ ดูบรรยากาศชมบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนาอยู่ที่อีสานใต้นะครับผม นี่ครับ นกเอี้ยงครับนกเอี้ยง2ตัวครับไปแล้ว โอ้ เจอของดีครับ FC ครับ นกปากห่างนะครับน่าจะนอนต้นนี้ครับนี่ครับ เอาเจอของดีเขาแล้ว นกปากห่าง3ตัวนะครับ นี่ครับนกปากห่างน่าจะนอนต้นนี้ครับ3ตัวนะครับ นี่ครับ FC ครับนี่ครับ เกาะตรงปลายนิ้วผมเนี่ยครับ2ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมองเห็นอยู่นะครับนะครับนกปากห่างนะครับ น่าจะนอนต้นนี้นะครับระยะนี่ก็ ประมาณสัก น่าจะประมาณ60 เมตรได้นะครับไม่ไกลนะครับระยะนี้ครับ ปืนลูกกรดยิงถึงสบายนะครับ แต่ว่าถ้าไม่โดนจุดสำคัญหรือไม่โดนปีกเนี่ยก็น่าจะไม่ตกนะครับไม่มีใครนิยมกินครับ ไอ้นกนี้มันจะชอบมากินหอยนะครับที่บ้านผมนะครับแต่ก่อนไม่มีนะครับเพิ่งมีมา 3-4 ปีที่แล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ที่ว่าบ้านผมเยอะๆนะครับ ตอนนี้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับนี่ครับตอนนี้ผมเริ่มจะเกลียดนกตัวนี้นะครับแต่ก่อนนะครับ ชอบนะครับว่ามันมากินหอยเอามากิน พวกปูนาครับแต่ทุกวันนี้ ไม่ได้แล้วครับสูญพันธุ์หมดครับหอยเชอรี่กับปูนาสูญพันธุ์นะครับ มันกินทั้งโอ้โหตอนกินทุกเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่ว่าไถหว่านข้าวเงี้ยครับมันจะมีหอยอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็จะมากินนะครับ ปูนาก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่ามีนกไอ้พวกนี้ครับมาอยู่นะครับไม่รู้มันอพยพมาจากไหนนะครับ เนี่ยครับมันชอบนอนในต้นที่ว่าไม่ค่อยมีกิ่งนะครับต้นตายนะครับเนี่ยครับดูครับ ต้นตายนะครับเนี่ยครับ โอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ผมเอาปืนมายิงนะครับเนี่ยครับเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ยิงนะครับปล่อยมันไปนะครับมีแค่3ตัวนะครับ ก็ยังงงครับทำไมฝูงนี้มีน้อยครับ3ตัวครับ ไม่มีเยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ ไม่ได้ทำอะไรครับก็พา FC มาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับเนี่ยครับ สุดถนนหนทางนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะผม ก็เจอนกปากห่าง3ตัวนะครับ นะครับมีนกเขาด้วยครับนกเขาครับบินมาครับ ครับนกเขาครับนกเขาครับ ครับบินไปแล้วครับ นกเขาเยอะนะครับนกเขาไฟนะครับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกานะครับร้องครับมันเห็นผมนะครับ นี่ครับนกปากห่างนะครับ แต่ก่อนนะครับบอกว่ามันดีนะครับชาวบ้านบอกว่ามันมากินหอยกินปูกินปลานะครับ แล้วทุกวันนี้ครับไม่มีหอยให้ชาวบ้านกินนะครับผมปูนาก็ไม่เหลือแล้วครับมันกินหมดนะครับ เนี่ยไอตัวนี้เป็นตัวทำลายนะครับมีเยอะก็ไม่ดีครับระบบนิเวศเสียนะครับผม ก็ สำหรับผมก็ บางอย่างถ้ามีเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ทำให้ระบบนิเวศเสียนะครับ ยังไงมันก็ไม่สูญพันธุ์นะครับนกพวกนี้มันจะอยู่ตามกรุงเทพนะครับ อยู่ตามที่ว่าภาคกลางครับแต่ว่าน่าจะอาหารหมดนะภาคกลาง หอยน่าจะหมดมันก็เลยต้องบินมาที่ภาคอีสานนะครับเนี่ยอพยพมาเรื่อยนะครับ มันมาทุกปีนะครับ ไอ้นกนี่มาทุกปีผมเห็นแล้วมาทุกปี ผมเคยมายิงนะครับเนี่ยครับ ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคาวนะครับเพราะว่ามันกินพวกของสกปรกครับกินพวกหอย แล้วมันคาวนะครับแต่ว่า ดีที่ว่ามันตัวใหญ่นะครับ เนี่ยครับ แต่ฝูงนี้มีน้อยมากครับมีแค่3ตัวนะครับ ก็จะกลับแล้วนะครับเริ่มจะค่ำแล้วเนี่ยครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อีสานใต้นะครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับ FC ที่ชื่นชอบในการล่าก็อย่าลืมนะเหมือนที่ผมบอกนะครับ มาหาผมได้นะผม เดี๋ยวผมจะพามายิงนกนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็จะกลับแล้วครับ FC ครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนี่ครับ กลับแล้วครับ